มื้อนี้มาเจอคนหลังเนาะเพิ่นย่างมาเลย สิไปไส
ว่าสิไปขอเงินเขาอีกแล้ว เจ้าได้พ่อมีบ่
เสียไปเท่าไหร่
เอาใบสิบพัดนี่แหละ
ไปหาบ่ได้บ่
บ่จะได้ใบสิบ
สิไปไสนี่
ว่าสิไปวัดบ้านนาแก้ว
ย่างไปบ่
ย่างไปแล้วขี่รถบ่เปลี่ยน
ที่เขาห้องคนที่สัตว์มันแหลดอยู่นี่
ไปไปเขาหอมคือวัดแหลดคือว่า ไม่ตีเงินค่ะ
ไปเท่าไหร่
ใบสิบพัดนี่นะ
ใบสิบพันไปหาบ่เอาบ่
บ่ จะได้เห็นบ่อีติวหั่น
ติ๋วใส่
ผมมันยาวบ่
<laughs>
เด็กหน่อยหยอกมันอยู่บ่นะ
หยอกหยอก
จีมันใหญ่บ่ ฮะ จะได้ไปหามันอยู่บ่
บ่บ่
จะไปสิบ่ มาตีเงินหั่น
ให้จะก็อยู่ดีก่อนจะให้จะอะไรจะสิไปเลย
อันนี้บ่มาตีเงินน่ะ
บ่มีใบสิบพันมีแต่ใบพันนี่เอาบ่
ไปพันก็เอาอันซั่น
ไว้พอนะคนนี้ติ
ไอจะดำจะด้วยเด้อ อาจจะมีเงินคำกำแก้วไหลมาเทมา
พอนะเคยเบิ่งแน่
ไอ้ฟาดนะ
ลองเพลง ลองเพลงเขาฟังนะ
จังฟ้าเอ้ยฟ้าท่วมก็ท่วมตกก็ตกก็ยางแม่มันน้ำ